สวัสดีค่ะแพตตี้เพชรยนต์นะคะวันนี้แพตตี้อยู่ที่โชว์รูมเพชรยนต์นะคะสาขาสองค่ะตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะติดกับซอยเสรีไทยเก้าสิบห้าค่ะวันนี้แพตตี้มีรถอีกคันนะคะมาให้ชมกันอีกนะคะเป็นคันนี้เลยค่ะ Nissan Navara นะคะ เอ็น พี สามร้อยนะคะอ่าคันนี้เครื่อง สองจุดห้า เป็นตัว E นะคะอ่าปี สองพันสิบเก้า ค่ะราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะค่ะก็สำหรับป้ายแดงคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะบอกเลยว่ารถสภาพ น้องน้องป้ายแดงเลยนะคะสภาพใหม่เลยนะคะเนาะลูกค้าประหยัดไปได้หลายหมื่นเลยนะคะเดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวพพาดูรอบๆรถเลยนะคะภายในภายนอกภายในห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าเนาะ อ่าในส่วนด้านหน้านะคะตัวนี้ตาไฟนะคะ จะได้เป็นโปรเจกต์เอ่อเป็นจะได้เป็น reflector นะคะได้เป็นตัวหลอดไส้นั่นเองนะคะออกแบบมาใหม่โฉมใหม่สวย สวยกว่าเดิมนะคะอ่า ให้ดูทั้งสองข้างเลยนะคะสภาพสวยๆนะคะ ไม่มีริ้วรอย ในส่วนของตัวกระจังหน้าตัวนี้ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะกันชนเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางกันเลย ยางและแม็กนะคะ แม็กจะเป็นแม็กแอนนอยจากโรงงานเลยนะคะแม็กแท้แม็กเดิมเนาะริ้วรอยไม่มีเลยนะคะอ่าไม่มีรอยขีดข่วนชนเลย ยางนะคะเป็นยางปีใหม่เลยนะคะลูกค้าใช้อีกยาวนานนะคะ สภาพโครงสร้างของเขานะคะนาวาร่าแข็งแรงทนทานนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะตัวนี้ให้ดูนะคะเป็นกระจกโครเมียมนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะได้ตัว กระจกมองข้างโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นตัวมือเปิดโครเมียมเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ สภาพด้านหลังเป็นไงบ้าง ในส่วนของไฟนะคะ อันนี้ตัวไฟท้ายนะคะเดิมๆนะคะสวยๆ นะคะ ในส่วนของด้านหลังเนาะ เดี๋ยวให้ดูภายในกันนะคะ ว่าภายในคันนี้ ได้อะไรมาบ้างสวยไหมมาดูกันค่ะในส่วนของภายในนะคะสำหรับ Nissan คันนี้นะคะจะได้เป็นสองสีนะคะสี เบจกับ สีเทาดำตัดกันนะคะอ่าของเขาออกแบบมาได้สวยนะคะ อ่าในส่วนของประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้กระจกปรับไฟฟ้าแล้วนะคะออโต้ค่ะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยสามก้านนะคะเรามาดูในหน้าจอเรือนไมล์กันค่ะ สำหรับคันนี้ไมล์วิ่งไปที่ ห้าหมื่นเก้ พันแปดร้อยหกสิบห้า กิโลนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะลูกค้าไม่มีการกอไมล์นะคะของเรา ในส่วนของด้านข้างตัวเครื่องเล่นนะคะตัวนี้ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะได้เลย สำหรับตัวปรับแอร์เป็นแมนนวลนะคะใช้งานง่ายนะคะ เกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์หกสปีดเป็นเกียร์แมนนวลลูกค้า สภาพสวยงามนะคะเบาะคันนี้จะได้เป็นสีเบจแล้วก็เป็นเบาะหนังเบาะแท้จากโรงงานเลยนะคะเนี่ยค่ะดูสภาพสวยๆเดิมๆเนาะเนี่ยค่ะ ถุงพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะบัง แดดข้างหน้าอ่าในส่วนของหลังคาก็สะอาดสะอ้านนะคะไม่มีคราบสกปรกเลยนะคะ ตัวนี้แคปเปิดได้นะคะเนี่ยค่ะเวลา บรรทุกของเก็บของก็สะดวกสบายกว้างขวางนะคะนะคะ ภายในด้านหลังนะคะ อ่ามาพร้อมแอร์หลังด้วยนะคะเนี่ยเย็นฉ่ำถึงคนข้างหลังเลยเนาะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ นะคะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าห้องเครื่อง เป็นไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ อ่าค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ พามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะบอกเลยว่าเครื่องเดิมๆสวยๆนะคะลูกค้าอ่าไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ให้ดูกันนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะเราคัดสรรเข้ามานะคะเป็นรถ คัดเกรดนะคะรถไม่มีพลิกคว่ำนะคะจมน้ำชนหนักนะคะไม่มีนะคะรถทุกคันที่เราได้มาถูกต้องนะคะตามกฎหมายนะคะ สามารถ เล่มไม่มีสูญหายนะคะเล่มทะเบียนโอนได้นะคะเดี๋ยวให้ดูในส่วนคานกันลูกค้านะคะบอกเลยว่าเป็นคานแท้คานเดิมจากโรงงานนะคะให้เห็นกันเลยนะคะอ่าเนี่ยค่ะ น็อตทุกตัวยังไม่มีการขยับนะคะ รอยมาร์กรอยเม็ดอาร์ตนะคะจากโรงงานมีให้เห็นกันนะคะ นะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันนะคะ เนาะ ลูกค้าไม่มั่นใจนะคะว่าประวัติความเป็นมาของรถคันนี้เป็นยังไง ลูกค้าสามารถนะคะ นำสำเนานะคะตัวเพจ ไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะคะ นะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะก็ฝากระโปรงเดิมๆนะคะของแท้จากโรงงานนะคะ อ่ามอกนะคะ ให้ดูกัน สภาพนะคะ สวยงามนะคะ เหมือนรถไม่ค่อยได้ใช้งานเลยเนาะลูกค้าอ่าในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะอ่าสำหรับเจ้าคันนี้พาดูรอบคันภายในภายในห้องเครื่องแล้วนะคะอ่า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ เข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ของเรามีสองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่หนึ่งนะตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ ส่วนสาขาที่สองของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยเหมือนกันนะคะ ติดกับถนนใหญ่นะคะ ติดกับซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ หรือลูกค้ามาไม่ถูกยังไงนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลกับแพตตี้ได้โดยตรงที่เบอร์ขึ้นให้เลยนะคะศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ ค่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตหรือว่ารีวิวรถเข้าใหม่ให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะคะ ค่ะก่อนจากกันไปวันนี้แพตตี้ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับแพตตี้นะคะ ค่ะวันนี้แพตตี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมีรถเข้าใหม่อัปเดต ให้ค่ะ สวัสดีค่ะ